จะให้ดีขึ้น อยากจะให้จางลง เคสนี้ค่ะ ชื่อคุณสุภาพ จริงๆเป็นคุณสุภาพที่เราเรียก แต่ว่าเจ้าตัวเองให้เรียกว่าพี่ภาพ พี่ภาพอายุ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ นี่ ในวันนั้นที่เข้ามากังวลมาก เครียดมาก เป็นฝ้า ลูกบอกว่าเออแม่เครียดมาก ลูกสาวพามา แล้วก็รักษาฝ้ากับโปรแกรมมีส รักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อนเป็นหนึ่งรอบ สองเดือนผ่านไป พี่ภาพบอกว่า หุย มันดีขึ้นอะ ดีขึ้นจนลูกสาวทัก ลูกสาวบอกว่าสวยแล้วแม่ สวยแล้วเลย ตัวพี่ภาพมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขมากขึ้น เช้ามาอยากจะหน้าสดออกไปใส่บาตรก็ได้ ฉันไม่ได้แคร์ว่าคนจะมาทักฝ้าว่าหน้าคล้ำโดนของหรือเปล่า นี่คือความสุขของคนไข้ที่เล่าให้เราฟัง แม้กระทั่งส่งต่อความความรู้สึกดีไปถึงลูก ลูกสาวบอกว่าคุณแม่มีความสุขมาก คุณแม่มีความสุขกับผิวหน้าใหม่ที่ใสขึ้น สาวขึ้น สวยขึ้น เห็นไหมคะ ปัญหาฝ้า ปัญหาสิว ปัญหาหลุมสิว ถ้ามันไม่เกิดกับใครก็คงไม่เข้าใจถึงความทุกข์ของคนคนนั้น และวันนี้ค่ะ เรามีอีกเคสหนึ่งมาจากชุมพร เมืองใต้เนาะ ชุมพรคือภาคใต้ที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็คนที่นั่นก็เจอฝนเจอแดดเหมือนเหมือนกัน ซึ่งภาคใต้บ้านเราแดดค่อนข้างแรงเลยด้วย วันนี้ค่ะ เป็นฝ้าและทำไมถึงมาถึง Doctor Nat Clinic ลาดพร้าวซอยสี่ได้ มาฟังเรื่องราวของคุณกิ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อย คุณกิ่งมาจากไหน อายุเท่าไหร่คะ
อา อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ มาจากชุมพรค่ะ
อ๋อ แล้วเป็นฝ้ามานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ
สองสามปี
ค่ะ
แปลว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีฝ้า
ค่ะ
แล้วอะไรทำให้ฝ้ามันเกิดขึ้นมา
อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ พี่เจอแสงแดดบ่อย
อืม
ค่ะ แล้วก็มลภาวะที่บ้านมันค่อนข้าง แดดค่อนข้างแรง
บอกว่าเจอแสงแดดบ่อย บอกได้ไหมคะว่าอาชีพประจำวันประจำอยู่ทำอะไร
พี่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นบ่อทราย
บ่อทรายเขาทำอะไรกันนะคุณกิ่ง
ก็คือดูดทรายขึ้นมาแล้วก็ขายทรายน่ะค่ะ ส่งตามแผ่น
อ๋อ ไซต์ก่อสร้าง
ตาม
ใช้ในงานก่อสร้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนแผ่นปูนทั่วไปที่อ่า
อ๋อ
ค่ะ แผ่นปูนที่เขาผลิตปูนที่ว่า เหมือนเขารับงานหลวง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขารับเทถนน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แผ่นใหญ่ ๆ ชุมพรก็มีอยู่หลายแผ่น
เป็นวัสดุในการใช้ในเรื่องของงานก่อสร้างโดยเฉพาะเล่ย
ใช
ไม่ว่าจะเป็นถนน สิ่งปลูกสร้างต่างๆอ๋อ
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราก็จะเจอเจอมลภาวะทั้งในเรื่องของแดด เพราะว่าจะต้องเป็นไซต์งานกลางแจ้ง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มลภาวะจากฝุ่นละอองต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่แบบนั้น
ค่ะ
ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพเร็ว
ถูกต้องค่ะ
แล้วฝ้าก็เริ่มขึ้น ตรงแรกจุดแรกมาจากตรงไหน
ค่ะ อ่า จุดแรกมันมาจากเรา ผิวเราดำผิวเราคล้ำมากกว่า
อืม
และที่หลังเราก็เป็นการรักษาด้วยแบบการผลัดเซลล์ผิว
อ่า
ทำให้ผิวเราบาง
ครั้งแรกเลย พี่กิ่งไปเริ่มด้วยการผลัดเซลล์ผิวก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ ค่ะถ้าพี่ทำเลเซอร์มาก่อน
อ๋อ เลเซอร์ อ่า ในประวัติบอกว่าเลเซอร์หน้าใสไปยี่สิบรอบ
ค่ะ
เหมือน maintain ไปเรื่อยๆเนาะเขานัดถี่แค่ไหนพี่กิ่ง
ก็คือปีก็เหมือนปีหนึ่งเราทำสองสามรอบอะไรประมาณเนี้ยแต่เราเข้าคอร์สหนึ่งอะ
อืม อือฮึ
คอร์สหนึ่งสามสี่ครั้งเราในหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำ
อืมก็คือเหมือน
ใช่
maintain ดูแลตัวเองไปก่อน
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วพอฝ้ามาเริ่มไปลอกฝ้า
ใช่
ครั้งแรกเป็นยังไง
มันบวมมันแล้วก็มันแสบร้อนหน้ามากอะค่ะแล้วก็ผลัดเซลล์ไปเรื่อยๆแล้วพอเราเจอแสงแดดหน้าเราก็กลับมาคล้ำเหมือนเดิม
เหรอคะแปลว่าช่วงแรกที่ลอกออก
ค่ะ
มันใส
ใสแต่มันก็มันไม่หาย
อยู่นานแค่ไหน ไอความใสที่เราพึงพอใจเนี่ย
มัน มัน มันไม่หายอ่ะพี่ว่าความรู้สึกพี่ไม่หาย
จริงๆเราอยากรักษาฝ้า
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้อยากเวียนเข้าเวียนออก ยี่สิบสามสิบรอบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ามันเป็นไปได้ ครั้งหนึ่งดีขึ้นเลยก็น่าจะ happy
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ยี่สิบ รอบผ่านไปในช่วงระยะเวลา สาม ปี
ค่ะ
ยี่สิบ รอบมีความพยายามมากนะ
ใช่มันต้องอดทนสูงมาก
แล้วอะไรทำเป็นฟางเส้นสุดท้ายว่าไม่เอาแล้ว ฉันไม่ลอกแล้ว
มันไม่ไหวมันเจ็บอะค่ะ
เจ็บแค่ไหน
มันคือมันหน้าบวมแล้วเราคือเราไม่สามารถจะโอบคนได้อะมันปกติเดี๋ยวบวมเดี๋ยวแดงเดี๋ยวดำอยู่อย่างเนี้ยค่ะ
ก็คือคนที่มาเจอเราในชีวิตประจำวันจะไม่เคยเจอเราใน part หน้าปกติเลย
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวแดง อ่ะ เดี๋ยวบวม เดี๋ยวดำ
ค่ะค่ะ
เอาอีกแล้ว วนอยู่แบบนั้น
ใช่
จริงเหรอ
มันวนลูปอยู่อย่างนั้นเลยพอเราไปเขาก็บอกว่าเหมือนกับผิวเราติดสารอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราลงลงลงแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันทรมานมาก
ทรมานของพี่กิ่งคือในวันนั้นที่บอกว่าพอกหน้าด้วยสมุนไพรแล้วมันแสบ ความแสบเต็มสิบพี่กิ่งให้กี่คะแนน
พี่ว่าเป็นร้อยพี่นอนไม่หลับเลยอะค่ะ
โห
จังหวะที่มันลงยา
คุณแล้วยี่สิบรอบ
มันบวม ค่ะ
คนไข้ฉันเก่งมาก จะเป็น super girl แล้วพี่กิ่ง
<laughs>
แล้วเลเซอร์มันร้อนมากด้วยนะ
ทั้งเลเซอร์ทั้งลอกหน้าคุณขา จากคะแนนความเจ็บเต็มสิบพี่กิ่งให้ร้อยเกินไปเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นอนไม่ได้ เออ เคยมีเคสหนึ่ง บอกว่าจะต้องทำพิธีกรรมอะไรนะ เอาหน้าจุ่มน้ำอะ ของพี่กิ่งแบบนั้นไหม
ก็คือถ้ามันร้อนมากๆเขาก็ใช้อ่าแช่น้ำแข็งอะค่ะประคบน้ำแข็งอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือน ice bucket อย่างนั้นเหรอ
ประมาณนั้น
มันพี่ไม่แน่ใจ
ก็คือเหมือนเหมือน ice bath เวลาที่ที่เขาต้องการฟื้นฟูผิวกระตุ้นการแบบร่างกาย
อ๋อไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เอาไปแช่ลงอย่างนั้นเลย
คือมันที่แช่มันคือเหมือนกับหน้าเราแดง
ค่ะ
บวม
ค่ะ
แล้วคือมัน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 ปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรานอนไม่ได้
ใช่ก็ต้องประคบเย็นแบบนั้นนะคะก็ด้วยการเอาหน้าแช่น้ำแข็ง
อ๋อ โห
บรรเทา
ประมาณนั้น
บรรเทาอาการ
อืม
บรรเทาความเจ็บแสบในวันนั้น
ค่ะ
แต่แต่เคสนั้นเป็นคอร์ส
อืม
นี่ก็เหมือนกันค่ะนี่ก็เป็นคอร์สเหมือนกัน
เออ ที่บอกว่านอนไม่ได้เนี่ย ระยะเวลาของของความทรมานนั้นน่ะ กี่วันหลังจากทำ
ก็คือว่าเราลงยา วันนี้
จ้ะ
ก็คือพรุ่งนี้มันก็เริ่มมีอาการแล้วมันก็จะเป็นผดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วมันก็จะบวมแดง
อือฮึ
แล้วบางทีมันก็เหมือนกับปริเลยเพื่อที่จะผลัดเซลล์ให้ออก
โอ้ เราก็เชื่อว่าการผลัดเซลล์มันจะดี
ใช่
สมุนไพรต้องดีสิ ออร์แกนิกทั้งนั้น
อ่าแต่ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่หาย
<laughs> ไม่ได้ผิดค่ะ การใช้สมุนไพร ใช้สมุนไพรพอกหน้า สารออร์แกนิกต่างๆ ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เพียงแต่ว่าในเรื่องของการใช้ในเรื่องของ skin
ค่ะ
ความเป็นกรดของสมุนไพรมันควบคุมได้ยาก
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ตะไคร้เรามันจะฉุนหรือมันจะซ่าแค่ไหน วันนี้มะนาวเรามันจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
อืม
จะขมเปลือกไหมหรือจะมีน้ำหรือเปล่า ซึ่งในอันนั้นนะคะ ความที่ไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้ มันก็เลยมีความเสี่ยงที่ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่ารอบนี้มะนาวมันเปรี้ยวล่ะ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ความเข้มข้นของตัวสมุนไพรที่เราพอกมันมีความเข้มข้นมากล่ะ
อืม
ฤทธิ์เป็นกรดมากล่ะ มันก็แสบเยอะ แล้วมันกัดไปถึงไหน กัดเสร็จแล้วมันหยุดปฏิกิริยาของการกัดกร่อน หรือว่าการ peeling ตรงนั้นออกไปได้หรือยัง หยุดหรือยังก็ไม่รู้ เพราะกัดไปเรื่อยๆ มันไม่ได้หยุดปฏิกิริยาในการกัดกร่อน หลายต่อหลายเคสที่เราเจอคนไข้ฝ้าดำขึ้นกว่าเดิม
ใช
ในกรณีขอ่งพี่กิ่งก่อนเริ่มทำการรักษากับตอนนี้ ตอนไหนคล้ำกว่ากัน
อืม ตอนเนี้ยค้ำฝ่าจากเป็นจุดเล็กๆไม่เยอะค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมา
พี่ว่าเป็นร้อยเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าก่อนหน้านี้อันนี้ไม่ได้มี
ไม่มีค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเต็มเลย
ใช่มันเพิ่มเหมือนกับเรายิ่งรักษาเรายิ่งเพิ่มเพิ่มฝ้า
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
พี่ก็ไม่รู้ <laughs> หรือเป็นพี่ก็ไม่ได้โทษใครอะนะคะพี่ก็อาจจะเป็นว่าบางทีเราอาจจะดูแลไม่ดีแล้วเราบางทีเราต้องอยู่กลางแจ้ง
อืม ก็คือช่วงพักหน้าของเรามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเวในการรักษาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เราก็คิดว่าโอเค ถ้ามันมีเวลาพักหน้ากว่านี้มันอาจจะดีก็ได้
ใช่แล้วพี่ก็เลยแบบโอเคนะเมื่อมันไม่ดีเราก็ต้องหยุด
เนาะก็ เราก็ต้องเปลี่ยนเวกันละ
แล้วเรา ใช่ แล้วก็ลองแล้วก็วันหนึ่งพี่ก็ดู Doctor Nat
อืม
พี่ก็ศึกษาเขามาเรื่อยๆพี่ก็ดูเคสนู้นเคสนี้ที่บินมาจากเมืองนอกมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
จนแบบวันนี้ว่างแล้วก็ตัดสินใจ
อยู่ชุมพรดู Doctor Nat Clinic มาหนึ่งปีกว่า
ค่ะ
เลยเหรอคะ
ค่ะ
ปีกว่านี้เราสนิทกันมากแล้วนะ ถ้าเราคุยกันทุกวันเจอกันทุกวันอะ
ใช่ก็พี่ก็ดูให้แน่ใจเพราะพี่รักษาหน้ามาเยอะแล้วอะถึงพี่ก็ไม่อยากพลาด
แล้วฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พี่กิ่งมาถึงนี่คืออะไร
มันไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวคือมัน
ก็คือแบบก็แบบเหมือนลูกค้าเคยเจอเราทุกวันเป็นลูกค้าเก่าๆกับที่เป็นห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยเขาจำเราไม่ได้อะเขาบอกแล้วเขาก็ไปพูดกับแฟนแล้วว่าเออกิ่งเหรอทำไมถึงดำจังอะไรอย่างเงี้ย
โอ
โอ้
อืม
้
มันแทงลึกเข้าไปในใจ
มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบ
เขาที่เคยเจอเราเขาที่เคยทักทายเรา
ใช่
สมมตินะเดินผ่านกันแล้วเขาไม่รู้ว่านี่คือเรา
ใช่เขาบอก
เพราะเราคล้ำขึ้น
ใช่แล้วก็เมื่อก่อนคือเราจะไปหาเจ๊ดีกว่าไปหาเจ๊คนสวยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาไปซื้อทรายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้
อ่า
เราเป็นคนสวยอะ คือโครงหน้าของคุณกิ่งสวย
อืม
คิ้วคิ้วชัดตาชัด
เออ เออ
จมูกชัด ปากชัด คุณฉันชอบคนใต้ ทำไมเขาชัดหมดทุกอย่าง คนบ้านดิฉันคือโล้นอีกนิดนึงจะเป็นแม่ชีละ
<chuckles> ค่ะ
เนี่ย พอ พอทุกอย่างเครื่องหน้าเราดี แต่วันหนึ่งผิวเราอะ มันเสีย
อืม
มันบั่นทอนความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ส่งผลในชีวิตประจำวันของพี่กิ่งยังไงในเรื่องของการแบบปกปิดหรือว่าเรา
พี่เป็นปกติพี่เป็นคนชอบปล่อยหน้าอยู่แล้วไม่ชอบแต่งหน้าแล้วพี่วันหนึ่งพี่จะต้องมาแต่งหน้าต้องมา โปะแป้งเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วแบบผิวเรามันไม่ขาวมันก็จะกลายเป็นสีเทาการแต่งหน้าออกจากบ้านมันไม่คือมันไม่มีความมั่นใจสำหรับพี่
อืม เลย
เลยพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหน อืมค่ะ
อืม ไม่ค่อยอยากจะไปไหน แปลว่าเวลาที่นัดกับเพื่อนๆ สมมตินะ มีนัดแก๊งเพื่อนทานข้าว พี่กิ่งทำยังไง
ค่ะ พี่ไม่เคยไปเลยค่ะสามปีพี่ไม่เคยไป
สามปีเลยเหรอ
ค่ะ
มันนานมากนะ
ใช่
เราไม่เจอเพื่อนเลยสามปีเลยเหรอพี่กิ่ง
ใช่ค่ะใช่
โห เห็นไหม คุณคนไม่เป็นอะ คนไม่เครียดอะคุณไม่เข้าใจหรอก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าปอเชื่อว่าคนไข้ทางบ้านที่มีปัญหาฝ้าและพยายามปกปิด หลายคนใช้เวลาในการแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านเป็นชั่วโมง
อืม ใช่
บางคนลูกชวนไปกินข้าว เผื่อเวลาให้แม่หน่อยชั่วโมงนึง ต้องตื่นก่อนคนอื่นหนึ่งชั่วโมงเพื่อมาแต่งหน้า
ค่ะ ก็คือแบบเหมือนวันหนึ่งแบบอ่าเหมือนเพื่อนลูกชายอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะบอกแม่พี่ภูสวยมากเลยแล้วพอมาวันหนึ่งหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหน
ประชุมผู้ปกครองก็ไม่ไปสิถ้างั้น
ก็คือจำเป็นต้องโบะแป้งแล้วก็ปิดแมสค่ะ
โอ้โห เห็นไหม
<chuckles>
ก็เข้าใจถึงความกังวลใจเข้าใจถึงความทุกข์ของพี่กิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่า
ค่ะค่ะ
ทุกๆคนมีเรื่องราวของตัวเอง วันหนึ่งอยากจะกลับไปบอกตัวเองในวันนั้นไหมคะ วันที่ก่อนเริ่มการรักษา วันที่หน้าเรายังใสอยู่ อยากพูดอะไรกับคนคนนั้น
อ่า <chuckles> เสียดายเสียดายมันมาก
เสียดายเวลามากๆ
ใช่ใช่เสียดายอ่าเสียดายตัวเอง
คนสวยวันนั้น เสียดายผิวใสๆ
ใช่
ที่ทั้งลูกค้าอยากจะไปหาเจ๊คนสวย
<chuckles>
ทั้งเพื่อนลูกชายบอกว่าคุณแม่พี่ภูสวยจัง
ใช่ใช่เขาคือแบบเราเคยได้ยินแต่คนพูดว่าเรา สวยใช่
สวย ใช่เป็นคนสวยค่ะ
ค่ะอายุขนาดนี้ยังไม่แก่เลยอะไรเงี้ยแต่ในช่วงเวลาสองสามปีที่ผ่านมาพี่ไม่ค่อยโอเคกับชีวิตเท่าไหร่
ใช่ แล้วคุณแฟนล่ะคะ คุณแฟนให้กำลังใจพี่กิ่งยังไงบ้าง
คือเขาอะไรก็ได้อยู่แล้ว เขา
เขาก็ยังมองเราสวยอยู่
ใช่ก็ก็คือก็ไม่มีปัญหาใช่ใช่
แต่ตัวเราเองเนาะ เรารู้
คือเหมือนตัวเราเองมันแบบ เวลาเราแต่งตัวแล้วมันไม่สวยอะ
อืม
ต่อให้เราแต่งตัวสวยหน้าเราไม่สวยมันก็ไม่มั่นใจ
เราซื้อเสื้อผ้าตัวไหนก็ได้ที่เรามองว่าสวย
ใช่ค่ะ
แต่หน้าเราอะมันแก้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันคือปม
คือแบบพี่พี่รู้สึกว่าผิวสวยๆทำไมมันหาซื้อยากจัง
โอ้ยคุณคำนี้แรงมาก
อืม ใช่
จริง
ใช่ค่ะบางทีพี่ไปไหนพี่จะชอบมองผิวหน้าคนที่เขาเนียนๆละเอียดพี่บอกว่าถ้าพี่ไม่สวยแต่พี่ผิวหน้าละเอียดแล้วก็เนียนพี่เลือกแบบนั้นมากกว่า
หน้าไม่ต้องสวยก็ได้
ใช่
แต่ถ้าผิวดีก็มีชัยเนาะ
ขอให้ผิวดีใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่กิ่ง เข้าใจ เข้าใจพี่กิ่งมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่กิ่งที่ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางจากชุมพรมาจนถึงลาดพร้าวซอยสี่ในวันนี้
ค่ะ
มายังไงคะวันนี้
มาเครื่องค่ะ
บินมา
ค่ะ
กี่ชั่วโมงชุมพร
เออสี่สิบห้านาที
โอ้ยใกล้เนาะ
ค่ะสี่สิบห้านาทีก็คือแบบ
อีฉันเคยนั่งรถไฟ สิบเอ็ด ชั่วโมงคุณพี่
นั่งไม่ไหวค่ะก็แบบว่าเรามีเวลาจำกัด
อืม
คือเราทำเสร็จพรุ่งนี้เราก็ต้องบินกลับเพราะงานก็คอยเราอยู่
โอเค
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กิ่งที่มีความกล้าที่จะมาทดลองการรักษากับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความไว้ใจเชื่อใจที่มาจากชุมพร
ค่ะ
มาถึงนี่ ลาดพร้าวซอยสี่ยินดีต้อนรับพี่กิ่งมากๆ แล้วก็เราจะทุกคนจะดูแลพี่กิ่งอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตกันปอเชื่อว่าคนไข้ทางบ้านค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องราวของตัวเองที่กำลังทุกข์ใจอยู่เช่นเดียวกัน อยากจะบอกอะไรถึงเขาไหมคะ คนที่นั่งอยู่หน้าจอวันนี้
ก็คือหาเงินแล้วคุณก็บินมาที่นี่ค่ะคุณหาย
<laughs> โอเค ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่กิ่งไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากนะคะ ปัญหาผิวของคุณค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกังวลเรื่องอะไร รอยสิวค่ะ สิวอักเสบ หลุมสิว เป็นฝ้า เป็นกระ ใดๆต่างๆ ถ้าคุณหาทางออกไม่เจอ หรือคุณเครียดมากพอที่อยากจะหาการรักษาที่เหมาะสม ลองส่งรูปเข้ามาได้ค่ะ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเขียว แอปฟ้า แอปดำ ตอตอต่างๆนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ข้อมูลเบื้องต้นอยู่ เราจะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่า เอ้ย ปัญหาผิวของคุณเนี่ย คุณเป็นสิว หรือคุณเป็นผด หรือคุณเป็นรอยสิว เราต้องดูแลด้วยโปรแกรมไหน เรามี expert ในแต่ละโปรแกรมให้เลย ซึ่งอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ ปล่อยไว้นานยิ่งรักษายาก ยิ่งแก้ยาก ปัญหาเพียงแค่เล็กๆค่ะ เหมือนเม็ดทรายอ่ะ เหมือนที่พี่กิ่งบอก เม็ดทรายหลายๆเม็ด ปัญหาแต่ละวันที่เราเจอมันอาจจะเล็กน้อยค่ะ สะสมไว้ในใจบ่อยเข้านานเข้า มันยิ่งใหญ่ มันหนักเหลือเกินกับหัวใจดวงเล็กๆของเรานะคะ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์อย่างสุภาพ